สวัสดีครับมาเจอกับผมแล้วนะครับ ผมกับอาจารย์ปรีชาหรือร้านปรีชาปั๊มน้ำอีกเช่นเคย หรืออีกคือเก่านะครับ ผมก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกท่านทุก FC ทุกน้ำใจนะครับ ผมและทุกคอมเมนต์ครับที่ให้กำลังใจและกันคอยติดตามกันเสมอมานะครับ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านคงจะได้จากสาระตรงจุดนี้เนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ ผมท่านตั้งใจดูนะครับพยายามวิเคราะห์ฟังแล้วก็เอาไปดูแลซ่อมปั๊มของตัวเองดูแลปั๊มของตัวเองแต่ส่วนหลายๆท่านที่ในวัยเกษียณผมก็ขอบคุณครับหลายๆท่านเลยนะครับในวัยเกษียณก็ศึกษาก็ท่านก็บอกว่ายามว่างยาม ที่แกไม่ได้ ทำอะไรเลยประมาณนี้ยามว่างของแกแกก็จะมานั่งดูนั่งวิเคราะห์นั่งทำก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ FC ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมหรือพ่อบ้านแม่บ้านนะครับก็ดูคลิปของอาจารย์ปรีชาแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ดูของอาจารย์ท่านอื่นแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับผมเอาแต่สิ่งดีๆให้ซึ่งไม่มีสิ่งไหนที่จะ เอาเก็บไว้เลยนะครับผมบอกหมดนะครับผมจะหาว่าพูดคำว่ากักไม่ได้อีกเดียวเขาบอกว่าไปพูดคำว่ากักกักไงเนี่ยนะเอาให้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมรู้ตรงจุดไหนอาจารย์รู้ตรงจุดไหน ผมเป็นผู้ให้ก็จะให้หมดเลยนะครับผมให้ทั้งใจเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน FC นะครับวันนี้ ผมก็จะสาระ ดีๆกับสิ่งที่ผมพบเจอในแต่ละวันในแต่ละครั้งเวลาผมทำงานเจออะไรบ้าง จุดบอดตรงจุดไหนบ้างเจอจุดบอดตรงจุดไหนบ้างเจอสาระดีๆอะไรตรงจุดไหนบ้างผมก็จะมาบอกกล่าววันนี้มาดูถังรั่วแบบไหนแล้วก็ pressure ไม่ตัดมันเป็นเพราะอะไรบ้างหลายสาเหตุดังนั้นเราไปดูกันในเรื่องของปั๊มน้ำรุ่นถังกลมนะครับไม่ว่าจะเป็นมิตซูหรือฮิตาชินะครับผมรุ่นถังกลมเนี่ยนะครับ หลายๆท่านก็ยังไม่รู้เลยว่า จุดรั่วอยู่ด้านบนมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเซตของมอเตอร์เนี่ยนะครับถ้าหากมอเตอร์อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิหรือมิตซูมอเตอร์จะตั้งอยู่ด้านบน เรามองเห็นแล้วว่า มันมีจุดรั่วจุดซึมน้ำหยดลงมาอันนั้นในชุดมอเตอร์มีปัญหารั่วแล้วเราก็ต้องไปหาว่ารั่วตรงจุดไหน รั่วติงคอไหมรั่วชุดหัวเรือนบนไหม air charger ไหมนะครับ อันนั้นคือชุดของมอเตอร์นะครับ ส่วนถังกลมๆเนี่ยถังแรงดันเนี่ย นะครับ มันจะรั่วตรงจุดไหนบ้างได้บ้างนะครับผมตรงจุดนี้จะรั่วตรงจุดไหนได้บ้างนะครับหนึ่ง ขาน็อต ครับแข็งเลย ครับ แข่งให้ดู หนึ่ง ขาน็อตตรงนี้ นะครับ ขาน็อตเนี่ยเห็นไหมครับผมเนี่ยจะมีรอยตำหนิออกมาแล้ว เนี่ย ถามว่าตรงนี้มีสิทธิ์รั่วไหมครับอาจารย์มีนะครับ ตรงนี้เขาจะผุนะครับผมก็จะออกตามขาน็อต ออกตามขาน็อตนะครับ ตรงนี้นะครับผม ประเด็นนะครับคือตรงนี้ นะครับผม แล้วต่อมา ปากถังเนี่ยตรงนี้จะเป็นท่อสีดำๆนะครับผม ที่จะมาจากมอเตอร์นะครับผมก็จะทิ่มเข้าไปข้างในนี้สำหรับท่อส่งน้ำ ท่อส่งน้ำที่ออกจากมอเตอร์ที่จะเข้าหาในถังแรงดันเนี่ยถังเนี้ยนะครับ มีติดตรงไหนบ้างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมตามที่ผมเกียร์ดูเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเรียกว่าปากแหว่งปากแหว่งมันเนื่องจากถังเนี่ย มันผุนะครับเนี่ยผุ เป็นสนิมหมดแล้วเนี่ย เขาก็จะกินกร่อนออกมาเรื่อยๆนะครับ จากตรงนี้เขาจะเป็นวงกลม นะครับแต่ถ้าหากสนิมมากินตรงนี้เขาจะไม่กลมให้เราแล้วมันจะแหว่งเข้าไป พอแหว่งเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย แรงดันแรงอัดจากถังไปเนี่ยที่ตัวปั๊มอัดลงเนี่ยเขาก็จะมาดันตรงนี้เป็นฟองอากาศขึ้นมานะครับ เขาก็จะเป็นฟองอากาศขึ้นมา เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อมันรั่วตรงจุดนี้แต่หลายๆท่าน ก็ยังไม่รู้ว่ารั่วตรงจุดไหนบ้าง บางท่านก็ไปมองว่าหลังเต่าตรงจุดนี้ที่เป็น สีดำๆที่เป็นพลาสติกสีดำๆเขาเรียกว่าหลังเต่าตรงนี้ บางท่านก็เรียกประกับนะครับ ในตัวประกับบางท่านเรียกนะ แต่ตรงนี้ไม่รั่วนะครับผมโอกาสรั่วโอกาสเสียนี่น้อยมากนะครับตรงประกับตรงจุดนี้ ส่วนมากจะมาจากถังกลมๆปากแหว่งอยู่เนี้ยเพราะว่า สนิมเขาจะกินเข้าไปเรื่อยๆจนมัน ออกนอกพื้นที่วงกลมแล้วนะครับ มันออกนอกพื้นเขตของโอลิงที่จะกดทับตรงเนี้ย มันแหว่งแล้วมันเลยไปแล้วนะครับผม อากาศก็จะขึ้นมาจากตรงจุดนี้ก็จะมีลมเป็นฟองอากาศขึ้นมาปุ๊บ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 นะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องมา เปิดถอดออกอย่างที่ผมถอดตัวนี้เห็นไหมครับผม อันนี้ผมถอดชุดมอเตอร์ออกมาแล้วนะผมต้องมาวิเคราะห์ว่าอ๋อออกตรงจุดนี้นะครับ เคสนี้หลายๆเคสเลยหลายๆหลายๆ FC หลายๆท่านที่โทรมาถามว่ามันออกจากตรงนี้มันเป็นเพราะอะไรสาเหตุมาจากอันไหน นะครับเป็นอะไรได้บ้างเนี่ยผมก็ต้องมาเปิดเผยมาชี้แนะเพราะเป็นแนวทาง แล้ววิธีการแก้นะครับอาจารย์ถ้าหากเราไม่ต้องการ ถ้าหากเราต้องการใช้ถังใบนี้อยู่ นะครับ ถ้าหากเราต้องการใช้ถังใบนี้โดยที่ตรงนี้ไม่รั่ว ขามอเตอร์ตรงนี้ขาน็อต มอเตอร์ตรงนี้ไม่รั่วนะครับถ้าหากไม่รั่วตรงนี้เสร็จปุ๊บมันมาเสียอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องไปร้านเชื่อมนะครับไปร้านเชื่อมนะครับผม ให้เขาไปเชื่อม แต้มตรงนี้ให้มันเป็นรูปกลมให้ได้นะครับผม ตรงนี้เชื่อมให้กลม ตรงนี้เชื่อมให้กลม เดี๋ยวช่างเชื่อมคอยเชื่อมให้ครับผม ตรงนี้ก็เอาให้กลม กลมเสร็จเราก็ต้องมาแต่งปากตรงนี้ให้เสมอ ข้างในก็แต่งให้กลมๆหน่อยนึงนะครับ ร้านเชื่อมร้านอะไรเขาก็จะมีที่แต่งรูให้เราอยู่นะครับ ก็ให้เขาแต่งให้เรียบร้อย อันนี้ประเด็นตรงจุดนี้นะครับ ที่เป็นไปได้เรา ถ้าหากมันมีอากาศมีน้ำรั่วน้ำซึมเราก็ต้อง มาเปิดตรงนี้ ดูตรงนี้ ตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับ แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ จุดโซนเดียวกัน อาจารย์ปั๊มผมไม่ตัดเลย นะครับ ปั๊มผมไม่ตัดเลย เป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ pressure switch เขาเปลี่ยนแล้ว อันนี้คือรู pressure switch นะ อันนี้คือรู pressure switch นะครับผม pressure ก็เปลี่ยนแล้ว ตัว air charger ก็เปลี่ยนแล้ว ใบพัดผมเช็คดูแล้ว ไม่มีปัญหาปกติทุกอย่างนะครับ แต่ผมสงสัยว่าทำไมปั๊มผมไม่ตัด อันนี้อีกเคสหนึ่งนะ เคสนี้อาจารย์ยังไม่ได้เป็น แนวทางยังไม่ได้ชี้แนะให้กับหลายๆท่านเลย เพราะหลายๆท่าน ยังไม่รู้กันแน่ๆเลย แต่บางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ ที่มันไม่ตัดเนื่องจากอะไร 1ตัว pressure เราเปลี่ยนใหม่แล้ว 2 air charger เราเปลี่ยนใหม่แล้ว 3เช็คดูใบพัดก็ไม่มีปัญหา เช็คดูฝาหน้าก็ไม่มีปัญหา มอเตอร์หมุนถูกด้านนะครับ ดังนั้นเราให้มา ดูตรงรูนี้เห็นไหม เนี่ย รู air charger เนี่ยผมทิ่มไม่เข้าเลยนะครับผม เนี่ยมันตันเนื่องจากถังใบเนี้ยมันเป็นสนิมเห็นไหมครับเนี่ยแหย่เข้าไปก็สนิมออกมาเต็มเลยเห็นไหม เนี่ย นะครับผม ตรงเนี้ยรูเนี่ย รูตัว air charger ตัวเนี้ยมันตันเนื่องจากเป็นสนิมอยู่ข้างใน ดังนั้นถ้าหากปั๊มเราไม่ตัดเราก็ต้องทำการล้างด้วยการใช้ไขควงเนี่ยทิ่มเข้าไป ครับมันจะตัน พอมันตันเนี่ยน้ำเขาไม่สามารถที่จะดันขึ้นมาได้ ทั้งน้ำทั้งอากาศไม่สามารถที่จะดันขึ้นมาได้นะครับ เพราะรูตรงนี้มีสนิมเต็มไปหมดตันไปหมด ดังนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับ หรือ FC หลายๆท่านถ้าหากท่านจะถอดเปลี่ยนอะไรหรือเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง ท่านก็ถอดแล้วก็ทำการล้างแบบนี้ได้เลย ล้าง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  ทิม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 อย่างนี้นะครับทิมทิมทิมนี้ล้างอย่างนี้ครับทิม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 เนี้ยนะครับ ให้มันโล่งให้มันโล่งให้แบบ อะไรมันออกสะอาดสะอาดหมดแล้วนะ ทีนี้น้ำหรืออากาศมันก็จะดันมาหาตัว pressure ได้นะครับ เพราะว่าตัว pressure จะหมุนเข้าตรงเกลียวตรงจุดนี้ เขาก็จะมาดันเขาก็จะดันสปริงได้ อันนี้คือ รูตันนะครับรู air charger นะมีสนิมดังนั้นเราต้องทำการล้างลักษณะแบบนี้ ชิมแทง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 เข้าไปนะครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้ อาจารย์ยังไม่เคยชี้แนะเลยนะครับเพราะหลายๆเคสอาจารย์ก็เคยเจอนะครับตรงนี้เจอแล้วก็ต้องมาเล่าและมาบอกกล่าวกันเผื่อบางท่าน air charger ก็เปลี่ยนแล้ว air charger ก็เปลี่ยนแล้ว pressure ก็เปลี่ยนแล้วฝาหน้าใบพัด ไม่มีปัญหาสักอย่างเลยแล้วทำไมปั๊มไม่ตัดดังนั้นให้มาดูตรงจุดนี้ด้วย รุ่นถังกลมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิมิตซูนะครับ แต่ถ้าเกิดรุ่นที่ pressure อยู่ตามเสา ของฮิตาชินะอันนั้นไม่ต้องนะครับผมไม่ต้องไปดูเพราะว่าเขาจะไม่มีเกลียวรับแบบนี้ นะครับอันเป็นรุ่นใหม่ปล่อยเลยตรงนั้นไปหาตัวอื่นนะครับไปหาจุดอื่นนะครับส่วนมากจะเป็นรุ่นเก่าๆเป็นแบบนี้แหละนะครับผมอย่างเงี้ย air charger เป็นรุ่นเก่านะครับผม ให้ดู แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับรุ่นสี่เหลี่ยมรุ่นแรงดันคงที่ไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะเป็นเฉพาะถังกลมอย่างเดียว สรุป ตรงนี้โอกาสเยอะมากปากแหว่งปากรั่วปากผุอย่างเงี้ยเราก็ไปเชื่อม ครับให้ช่างเชื่อมให้ แล้วเราก็มาปาดแต่งตรงนี้ให้กลม ทำให้กลมครับผมถ้าไม่ได้ตำแหน่งเดิมปากเขาแต่ถ้าเกิดเราจะปล่อยไว้นูนๆไม่ได้นะเพราะว่าโอลิงเขาจะไม่กดให้เรามันจะไม่เสมอมันจะไม่เรียบนะครับผมต้องแต่งต้องเจียให้เสมอนะครับผม ตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันมีรั่วมีอะไรไหมนะครับ แล้วถ้าหากว่าเป็น ตรงข้างล่างอาจารย์มีสิทธิ์ไหม ข้างล่างก็อยู่ลักษณะแบบนี้ ด้านล่างก็คือถัง เราก็สามารถดูได้ถ้าหากมีรูเล็กๆออกมานะครับผมมีรูเล็กๆออกมาเป็นรอยสนิมพุ่งออกมามีรอยน้ำฉีดออกมา ถามว่าถ้าเกิดใหม่ๆลักษณะแบบนี้ใหม่ๆแบบนี้เราก็สามารถเอาไปอุดหรือไปเชื่อมไปปะได้นะครับผมถ้าใหม่ๆนะครับผม แต่ใช้ได้แค่ชั่วคราวอย่าไปใช้นานเพราะว่าถังเราเป็นสนิมแล้ว มันจะมีสารเจือปนสารเจือปนจะมากๆเลยก็อันตรายนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็ ชั่วคราว เชื่อมชั่วคราวแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนถังใบใหม่นะครับอันนี้ถังเขามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมถังเนี่ยนะครับ เชื่อมได้ ทำการซ่อมได้แต่จะใช้เป็นงานหลักไม่ค่อยดีนะครับ ก็โอเคคร่าวๆในตรงจุดนี้นะครับผมหลายๆท่านก็ อาจจะงงตรงจุดนี้แหละว่าเอ๊ะทำไมมัน เราแก้แล้วเราดูแล้วทำไมไม่หายไม่จบไม่สิ้นมันยังมีรั่วมีซึมอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ นะครับผม เห็นไหมตรงนี้เราก็ต้องทำการล้างตรงนี้เราก็ต้องเชื่อมแล้วก็ปาดให้เสมอนะครับ ตรงจุดนี้นะครับผมก็ฝากไว้นะครับลองศึกษาดูครับ